เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม squidgame.io นั่นเอง ผมตั้งชื่อว่าลิงน้อยแล้วนะ ไหนดูซิเกมนี้เป็นยังไง มาลองดูกัน สาม สอง หนึ่ง go อ่ารอดตายไปหนึ่งคน ไป โอ้ตายผมตายเอง อะไรเนี่ย กดมาก็ตายเลย ไม่เป็นไร เอาไหวอีกรอบ เราวันนี้เราจะเอาที่หนึ่งให้ได้ ไม่ไม่สิเราจะเอาชีวิตรอดให้ได้ที่หนึ่งคงไม่ไหว <laughs> ตายตาย ขยับเพียงนิดเดียวก็ตายจริงๆมันต้องหันหัวมาก่อนนะเราถึงจะตาย ไปเลยลิงน้อย อ่ารอด อืม ตายไปดิ อืมยังรอดอยู่ยังรอด ตื่นเต้นไม่รู้จะพูดอะไร โอ้ตาย ยากแฮะ นี่ยากหน่อย แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเข้าใกล้ความจริง โอ้เราอยู่ไกลอ่ะเสียเปรียบอ่ะ มันจะพูดเร็วขึ้นเรื่อยๆ อืมไม่ตายโอเค ใจเย็น หยุด อืม ตายเรื่อยๆ อืมหลบหลังคนอื่น มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ หยุด ตายไปดิ โอ้มันเร็วขึ้นอ่ะ อืมเรื่อยๆจะมีใครรอดไหมเนี่ย หยุด ได้ไหม โอ้เร็วขึ้นเรื่อยๆ อืมรอดอยู่ เร็วๆ ไกลแล้วไกลแล้วอีกสิบสองวิ อืมรอดชัวร์ๆ เอ้ยรอดรอดรอดเย้ <laughs> วินวิน ได้ไปตาแรกของเรา อือโอเคได้อยู่นะ ไปต่อในรอบที่สอง <laughs> ดูสิจะรอดอีกไหม ไป หยุดโอ้โหคนนั้นไปได้ไกลจัง เอาละไป หยุด ใจเย็นนะ เมื่อกี้เรารอดคนเดียว อืมรอดอยู่ โอ้ยนั่นตาย อืม อู้ตาย <laughs> ขออีกสักรอบได้ไหม อยากรอด มา อีกรอบโอ้อยู่ไกลอ่ะตอนนี้ เสียเปรียบตรงอยู่ไกลเนี่ย รอบเนี้ย อืม รอดอยู่ โอ้ตายเยอะเลย โอ้โหพวกนี้บอทหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันมีคนหนึ่งเป็นหัวที่ ใจเย็น ต้องรอด หยุด หยุดก่อนแล้วค่อยพูด หยุด โอ้โหตื่นเต้น แล้วนี่มันจะวิ่งเข้ามาใกล้เราไหม อืมรอดอยู่ โอ้สิบห้าวิ ไม่รอดชัวร์ๆ โอ้ยตายทีเดียว โอ้ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร อีกสักที เราจะเอาอีกที่หนึ่งอีกสักทีอ่ะ ขอได้ไหมขอเถอะ ปึ๊บได้อยู่ได้อยู่อ่าอยู่ทันอยู่ โอ้ ได้อยู่อ่า เราต้องอยู่ตรงเพียสิ่ง เนี่ยรอดอยู่ถ้าเพียสิ่ง อืมยังได้อยู่โอ้แบ็กแมน แบ็กแมน ไอ้นี่มันตามหลังเรามาทำไม ยังรอดอยู่ มันจะเบียดเรา ขอให้มันตายไปเถอะ ไอ้นี่มันตามเรา อือได้อยู่ โอ้ได้ได้ ปั๊บเรียบร้อย ได้ <laughs> โอเคครับ สำหรับเกม squidgame.io วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสนุกมากไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย